Adventure time!
สวัสดีครับ ยังไงก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมออโซหรือ OZZO Gamer นะครับ ก็คลิปก่อนๆนะครับทำไว้ซะเละเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคนจะรำคาญหรือเปล่านะ วันนี้ก็จะมาขอแก้ตัวใหม่นะครับ ก็จะขอแบบนิ่งๆขึ้นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft นะครับใน mod คริปเปอร์พรางตัวนะครับ หรือน้องเขียวทำเนียนนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ้าว ไปไหนครับมาครับ มัน มันออก โอเค โอเคนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มัน มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า หิน อันนี้มันไม่เป็นนะครับ ค่า ค่าทิ้งก่อนนะครับ โอเค อ่า ผมเปลี่ยนก่อนดีกว่า เปลี่ยนเป็น อ่า ดิน ดินแบบนี้ดีกว่า โอเค ดิน นะครับ โอเค อ่า ตุกนิดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย นี่ครับ ก็เนียนอยู่พอสมควรนะครับ อ่า ไม้ อ่า อ่า อันนี้ไม่เป็นนะครับ ฆ่าทิ้งไปบ้างนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว กดผิด กำจัง โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฆ่า ฆ่าแป๊บนะครับ กดผิดครับ ลงมือ โอเค ตาย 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 ตายไปหมดนะ โอเค แค่นี้ก็พอ ก็ อันนี้ก็ไม่เป็นนะครับ นี่ก็ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นนะครับ โอเคครับ ถ้าเยอะๆก็ไม่ไหวครับแหลก โอเค โอ้ แหลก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  โอเค อ่า เป็นไงครับ เนียนมากนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ครับ นี่ก็เป็นนะครับ อ่า เนียนอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยจะ โอ้ย กระตุกครับ กระตุก ส่วน creeper ไม่มีแร่นะครับ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น แหลกๆครับ อ่า อันนี้เป็นนะครับ พวกทรายพวกนี้มันจะเป็นนะครับ มีฟองน้ำด้วย นี่นะครับ ก็สามารถพรางตัวทำให้เราเล่น Minecraft ได้ลำบากขึ้นเยอะนะครับ พวกนี้มันก็เป็นหมดนะครับ พวกขนแกะนะครับ เป็นหมดเลย แหลกชิบหายเลย เปิดขาวครับน่ารักดี อือหือแป๊บนะครับแป๊บแหลกมาก ออกจากรัศมีของมันแป๊บครับ ยังไม่หายแหลกนะครับ โอเคหายแล้ว ต้องฆ่าทิ้งไปบ้างนะครับ เสียเวลา ถ้ามันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันจะกระตุกมากนะครับ ก็ฆ่าทิ้งไปบ้างครับ แล้วมึงจะหนีไปไหนเนี่ย โอ้ยแหลก ก็มีอีกหลายบล็อกนะครับ ที่มันสามารถกลมกลืนได้นะครับ ทำเนียนได้ อ่ะบล็อกเหล็ก บล็อกเหล็ก บล็อกเหล็ก อ่ะบล็อกเหล็กดิ โอ้ย ข้อความมาเข้าอะไรตอนนี้ อ้าวแหลกครับ เอ้ย ว่าจะทำดีๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราออกจากตรงนี้นะครับ อ่า มอดนี้ก็เป็นมอดคริปเปอร์พรางตัวนะครับ ไงก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เหมือนเดิม เหมือนทุกคลิปนะครับ เอ่อ ยังไงก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ที่สำคัญให้กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็สิบห้า ไม่ใช่สิบห้าครับ สิบห้าคนดูนะครับ สิบห้าวิว กับสองซับนะครับ กากมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อ่าดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ